ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝี
โอเค เปลี่ยนใหม่ใหม่มุมใหม่ด้วยนะคะ ก็นะจะเป็นอะไรประมาณนี้ วันนี้เราจะมาทำผมให้กับน้องตุ๊กตากัน นะ ก็จะใช้ไหมของตัวนี้นะคะ number นี้เลย แล้วก็จะมีเข็มโครเชต์ ก็เป็นสองหัวนะคะ สามทับศูนย์แล้วก็สี่ทับศูนย์นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องก็หาวัสดุอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ขวัญก็กะไว้ความยาวนะ ยาวไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล็มตัดกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็วนไปจนได้ความหนา สักระยะหนึ่งแล้วเราก็ค่อยตัดไหมออกนะคะ โอเค ก็ กะว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้อยยังไงเดี๋ยวค่อยมาเติมนะคะ ก็ตัดข้างหนึ่งออกก่อน เพื่อให้เขาออกจากตัวไม้บรรทัด จากนั้นแล้วค่อยมาตัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าห้องก็มีแค่เนี้ย ผมก็คงไม่ต้องยาวถึงขนาดเยอะมากนะ อ่ะ ก็ อะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอเล็มให้หมดก่อนจ้า กรรไกรคมกริบ อึ๊บ โอเค จากนั้นแล้วนะคะ ก็ จับมาสักประมาณสองเส้น พับทบครึ่งจ้า อันนี้เราแบ่งกลางแล้วนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจจะเอาไหมคาดกลางอีกทีนึงก็ได้นะคะ ก็ ฮึบ เกี่ยวแบบนี้ เอาสองเส้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมจะพยายามให้ใกล้ที่สุด ลอดผ่าน เหมือนตอนเราทำงาน ชายคลุยนะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ติดไปเลยค่ะ ครึ่งศีรษะ โอเค ดูซ้ำอีกทีนะคะ แทงเกี่ยวขึ้นมา เอาให้เต็มทั้งสองเส้นนะคะ จัดไปให้เท่ากันด้วย ก็ยุ่งยากนิดนึง จากนั้นแล้วก็ลอดผ่าน ได้ปลอยที่สอง โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง มาทำอีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าหมุนคนละฝั่งเท่านั้นเองค่ะ โอเค ก็ถามถึงส่วนช่วงบน ช่วงบนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ จริงๆ ถ้าใช้ชั้นเดียวก็ได้นะคะ แต่ขวัญรู้สึกว่ามันบางไปหน่อย ก็เลย ทำสองฝั่งเนาะ ตลบอีกฝั่งหนึ่งออกมาค่ะ แล้วก็ คือเป็นคนถนัดขวาเนาะ ก็จะหันไอ้ตรงส่วนผมมาทางขวา จากนั้นแล้ว อันเนี้ยหลักเป็นหลักนะคะ ถ้าคิดว่าหนาไปก็ทำทีละเส้นก็ได้นะคะ อันนี้หนึ่งไปแล้วเนาะ มาอันที่สอง จิ้มระหว่างสีน้ำตาลนะคะ ระวังใยโพลีทะลักออกมาด้วยนะคะ ปึ๊บ เกี่ยว แถวนี้เราจะทำหลักเป็นหลักละนะคะ ก็ดึงเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ หลักนี้ถักไปแล้วมาอีกหลักหนึ่ง ดูบางเนอะแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยแซมตรงตำแหน่งอื่น นะ ผมยักษ์เขาก็จะมีความหนานิดนึง อึ๊บให้ได้ห่วง ตวัด ลอดผ่าน ทำจนเต็มเลยค่ะ โอเค ก็ผมยักษ์ Fiona ของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไปเอาหวีเส้น โตๆนะคะ มาแปลงเขาให้เข้าล็อกกัน ก็ได้ แต่ถ้าเกิดต้องการความเป็น dreadlock แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วเราก็จับรวบค่ะ แค่นี้เอง
ก็หวังว่าจะชื่นชอบทรงผมตุ๊กตาแบบนี้กันนะคะ ถ้าดูแล้วถูกใจนะคะ ก็กด subscribe ไลค์ แชร์นะคะ ส่วนคลิปเต็มของตุ๊กตาตัวนี้ เราชมใน อี พี ถัดไปค่ะ ส่วนวันนี้ขวัญและ ผมตุ๊กตา Fiona นะคะ ก็ไปกันก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้ก็บาย